Shake the ground, you feel it moving. We the revolution. We're not backing down, know what we're doing.
The Shadows.
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Night Sky Channel นะ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องของผมเป็นที่เรียบร้อยครับจากชื่อใจร้าย Channel มาเป็น Night Sky Channel นะครับทุกคนก็อาจจะลืมผมไปแล้วละมั้งนะ
แพ้ง่ายจนแต่งหน้าไม่ได้แล้วอะ
แต่ถ้ากลับมาฟังเสียงอะไรผมนะก็คงจะจำผมได้แหละ โอเคก็ไม่ได้ลงคลิปกันมาสักนานเลยนะครับผม
งงเลยอะ
ก็มาเล่นตัวของโอเมนกันนะครับในการชนกันกับมอทอสนะ
แอปแคปเหรอ
ไม่ค่อยได้เจอมอทอสด้วยแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบจะ3 สัปดาห์แล้วก็ว่าได้นะเพราะว่าติดสอบแล้วก็กิจกรรมของโรงเรียน
แคนเหรอ
นิดหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าติดสอบดิต้องพูดว่าเตรียมตัวสอบละมั้งนะเพราะว่าจะสอบตอนกลางเดือนนี้เดือนมีนา
อย่าไปแคร์มือ ชื่ออะไร
โหเพื่อนเข้าไปป่วนแบบเล็กเพิ่งเห็นเลยแล้วประเด็นคือเน็ตผม
นี่งงฮีโร่อยู่แล้วมึน
ping ไงปรับเอฟเฟกต์ไว้สูง ping จนได้อะไรก็โหค้าง มาแล้วเพื่อนกำลังไป คีบมา เข้ามา3เพื่อนไหวอยู่แล้วนะจริงก็อยากไปนะตอนแรกโอเคแต่สรุปคือเราไปดีกว่าเรื่อยๆครึ่งหลอด
มันโป๊กแรงจริงอะไอชอบอะ
buff เลยนะเดี๋ยวเอา buff เลยก่อนแล้วกัน เพื่อนเราบวกแค่ต้องเข้า
ไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกที่พัก
เพื่อนเราตายแต่ว่าถ้าแลกให้เพื่อนได้ก็ถือว่าดีนะครับ
แอปนี้ของจริงแอปปลากระป๋อง
ฟิกเกอร์ตามไป โอเคสวยได้มา2ตัวละ ตีปกติใส่ลินดิสได้คิวมาแล้วก็ damage สะท้อนของโอเมน skill 2นะครับ
มีใครเข้าใจมุก
ทุกคนอาจฟังเสียงผมแปลกๆนะเพราะว่าเจ็บคอนิดหน่อยนะเสียงโอ้ฟิกเกอร์ตามมาเลยลาก่อนซาต้าไม่รอดแล้วแหละ ไซโยนาระซาต้า เอาล่ะก็กลับไปรีเลือดกันดีกว่านะชิ้นแรกคือเราจะออกเป็นทารอนนะครับ
เออมุก
เกมนี้ยังไงเราออกทารอนมาก็คุ้มนะเพราะว่าเจอแท้งแล้วก็เจอ carry 2ตัวใน carry ป่าช่วงนี้ก็เริ่มจะเจอลีนิดป่าค่อนข้างจะเริ่มจะบ่อยแล้วฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวมันเขากลับมานิยมแล้วหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เล่น RV มาสนานเลยนะ โอเค กลับมาอย่างเรนแล้วก็เคลียร์คลิปนะในเกมนี้ผมบอกว่าสั้นมากๆครับเพราะว่าผมจบป้อมเร็วนั่นเองครับใครไม่เชื่อก็รอดูในคลิปนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปจาก stream ของพี่ เออีดามาให้ดูกันนะครับผม
อุ้ย
อ๋อนี่ลืมบอกชื่อเขาพูดกันลิ้นพันกันเองเขาจับกัน ฆ่าเขาไม่ตายนะหมอทอสเขาค่อนข้างจะอืดมากในต้นเกมเราต้องรอทารอนก่อนโอเมนเป็นหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเคี่ยนแทงจนตายแล้วแต่ก่อนนะมันฆ่าไม่ตายนะครับแต่ว่าตอนนี้ฆ่าตายแน่นอนครับทำไมเหรอเมื่อ2 ปีก่อนคือพลัง แฝง Holy Summoner คือมันยังไม่ค่อยนิยมกันนะครับแต่ก่อนใช้ Desolate Duel ก่อนคือ
โอ้ย ตื่นเต้น
Desolate Duel มันจับก่อนเป็นเปอร์เซ็นต์ 15 เปอร์มันต้อง
Hello Mr.
combo กับมุรามา
Tasha thank you for your
สะ นะสิถึงจะ combo กันแล้วก็ละลายแทงได้นะแต่ว่าช้ามาก
ขอบคุณดาว 50 ดวงครับดีครับพี่ป้อมสวัสดีครับไปทำงานก่อน
แต่ใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับ
สังคมก้มหน้าอีกแล้ว
จนถึงตอนนี้นะก็คือ ละลายแทงได้ชิวๆนะครับบอกเลย ไม่ถึงฮะ
สู้ๆ ครับ
เราปิงด้วยดิ โหเปิดแบบ ไม่ถึงแฮะเขา เล่นระยะเป็น ตัดเดี๋ยวรีบตัดคลิปก็ออกนะทุกคน เยอะละเพื่อนจะบอกจริงดิ
ดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ไปดีกว่ามั้ง โอเคเอาคลิปตอนนี้ก็ออกกันดีกว่านะ แม่ บอก
พี่เฟิร์สขอบคุณหัวใจ
เข้าก็ได้เข้าก็ได้ โอเค
วันหยุดเก็บบ้านนิดนึงเปิด stream ไหมนะ
ตัวมัน ได้เลยเพื่อน ฟิกเอ้าปะโถไม่ถึงลินดิ
ครับผม ไปจริงแล้วนะสู้ๆโอเค
โอ้ไฟนี่เราเข้าแย่
คุณของขวัญ I love you ขอบคุณค่ะ
โอ้โอเคยังแลกมาหนึ่งตัว ตะเราตาย2แลกกับ1ตัวไม่คุ้ม ไม่คุ้มมากเลยนะ อันนี้พลาดไปหน่อยนะ โอเคก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละ หลังจากที่ผมบอกว่าเกมนี้ผมจบป้อมเร็วใช่แล้วแหละผมจบป้อมเร็วนะครับคือเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคให้ตอนที่ผมใกล้จะมันใกล้จะถึงช่วงเวลานะครับผมช่วงเวลาอะไรก็คือช่วงเวลาที่ผ่าน5 นาทีไปเองครับนั่นแหละคือจะเริ่ม snowball ละ เดี๋ยวจะขออธิบายเหตุผลกันครับว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนชื่อช่องจากใจร้ายมาเป็น Night Sky Channel นะครับผมก็เพราะว่า ใจร้ายนี่คือเหมือนจะธรรมดาไปหน่อยผมเลยเอาเป็น Night Sky <laughs> อันนี้คือเหตุผลสั้นเหตุผลยาวๆก็คือ ทุกคนสามารถข้ามช่องนี้ไปได้นะเพราะว่าผมชอบบรรยากาศของ Night Sky Night Sky ที่ก็คือท้องฟ้ายามค่ำหรือท้องฟ้าตอนกลางคืนนั่นเองครับ ก็เป็นสีดำสีฟ้าบรรยากาศหนาวเหน็บดีนะ ก็เลยเอาเป็นนั้นใจร้ายนี่ก็ชื่อที่มาก็คือทำอะไรใจร้ายไปแล้วก็เอาเป็นชื่อใจร้ายครับอาจารย์อันนี้ก็คือ Night Sky ผมจะใช้เป็นชื่อสุดท้ายนะครับสุดท้ายยังไงคือจะหลังจากนี้จะไม่เปลี่ยนชื่อไปใช้ชื่ออื่นอีกละ เปลี่ยนมามากพอละนะ ตอนนี้เราได้ทารอนมาละแน่นอนว่าเราจะสามารถฆ่ามอทอสให้ตายภายในไม่กี่วินาทีได้นะครับ ต้องรอจังหวะที่เขาจะมาสู้กับเรานะ บอลนี่มาบอลมาอะไรกันสักขนาดนี้นะลางนายแตกละ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาของการสลับเลนกันนะ แต่มอทอเขายังไม่สลับเลยนะ โอเค ล็อกเลยนะ ยังไงเราก็ฆ่าตายนะครับ ถ้าเจอเป็นแท้งครับก็ตีธรรมดาไปเลยนะนี่โอเคตายถ้าเราใช้ skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาไปเลยในตอนเกรดแดงก็บอกเลยว่ามันจะเสียจังหวะแล้วก็ เสียจังหวะเยอะไปหน่อยนั่นแหละนะ ถ้าถามว่าใช้ตอนไหนคือใช้ตอนที่ เขากำลังจะหนีหรือระยะเวลา ulti ของเรามันจะหมดนั่นเองนะครับ โอเค มาอันนี้ก็คือช่วงผ่านช่วงเวลาของ5นาทีแล้วก็จะ6นาทีนี่ว่า เจ้าของลิงเขาตายแล้วก็เพิ่งเกิดนะครับก็แน่นอนว่าเราต้องรีบเอาป้อมครับแล้วก็ถอยนะ แต่ถ้ามอทอเขาไม่ถอยครับแล้วก็สามารถฆ่าตายได้นะนี่ ตามที่บอกครับอันนี้มอทอสมันอึดก็จริงครับแต่ต้นเกมเขาอ่ะยังไม่ค่อยมีเกาะนะการที่มอทอสจะอึดได้มันต้องมีเกาะครับ อยากจะฆ่าอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้ตัวเขาเร็วไปหน่อย รีบเอา buff red นะถ้าลินดิสเสนอน่าจะมาเอาคืนตายชัวร์นั่นไงว่า 1-2ยังไงตอนนี้เราก็ไหวนะลินนี้เขายังมี item ไม่มากครับขนาดยังมี item ไม่มากเนี่ย <laughs> เราก็เกือบตาย โอเคสวยเราได้มา2 kill นะ ทีมเขาตายไป2ครับแล้วก็รีบดันป้อมตรงนี้เลย หลักๆของการเล่นโอเมนนะครับผมเน้นป้อมเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ถ้าจังหวะไหนเอาป้อมไม่ได้ผมก็จะไปหาฟาร์มไม่ก็ไปเติมไฟแทนนะครับ การเล่นโอเมนนะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ป้อมอย่างเดียวครับแต่ว่าสำหรับผมชอบเอาป้อมนะถึงจะบอกว่าชอบเอาป้อมเป็นหลักก็เถอะนะแต่ ว่าถ้าจังหวะในแบบเอา kill ไปเติมไฟแล้วมันคุ้มกว่าครับผมก็จะไปเติมไฟโดยทันทีนะแทนที่จะมาเอาป้อมนะครับ แถบเป็นดีเข้ามาวางไว้ตรงนี้ฮะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep คลิปนี้ก็ไม่ได้ลงมานานนะอ่ะสงสัยจะสั้นมากดูใน minimap นะครับอันนี้คือศัตรูเขาไม่มากัน creep กันป้อมนะบอกเลยว่านะป้อมแตกชัวร์ 100% อันนี้ไม่มากันอีกลาก่อนนะครับ GG นะ ตีสดตีสดตีสด อันนี้ถ้าเราไม่ได้เอาเป็นทารอนมาอาจจะไม่ได้จบเกมแล้วเนี่ย นี่ก็คือการออกทารอนมานะครับ จบป้อมค่อนข้างจะเร็วมากครับถึงแม้ว่าจะมี item damage ทารอนแค่ชิ้นเดียวก็สามารถจะป้อมได้ครับสำหรับตัวของโอเมนนะ ก็ตามที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะว่าถ้าทีมไหนหรือทีมคุณมีโอเมนนะครับระวังป้อมไว้ให้ดีนะไม่งั้นป้อมจะหายไปอย่างรวดเร็วครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ เล่นนะครับไม่ได้มาสอนอะไรมากนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Night Sky Channel นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะก็ ถ้าสอบเสร็จยามไหนคงจะได้กลับมาทำ YouTube แบบรัวๆแล้วนะมั้งช่วงที่ต้องเตรียมตัวสอบฮะโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับ
An ally has been
Defeated. Your team has destroyed a tower.
อ้าวไปแล้ว
An enemy has been
อ้าว
double kill. An ally has been defeated.
สงสัยเขาทะเลาะกันเองแล้วฝั่งตรงข้าม กดยอมแพ้เฉย เรวัตสวัสดีนะคะ ตายหมดเซตอีชุดเมื่อกี้กดยอมแพ้เลย ไม่ไหวแล้ว จบไวมาก เวลาผมเล่นหาเกิน ยอมง่ายไปไหมสงสัยวันนี้จะเป็นวันของเพจเราแล้วแหละ โอเมนตีป้อมแตกตะกี้ อ้าวเหรอ
Seeing the stars illuminate the sky, the constellations shining bright. Hey, how about you and I?